สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาวพรเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ
มื้อนี้ก็บ่จอนก็สิมา เฮ็ดคลิปขอบคุณลุงเพิ่นเนาะลุงใจดีทางมหาสารคามที่เพิ่นส่งเงินมาให้บ่จอนซื้อกระเบื้องปูเฮือนเนาะพี่น้องก็เงิน
แม่น
เข้าประตูเฮือนเนาะ บ่จอนก็ดีใจหลายๆเนาะพี่น้องที่พ่อลุงเพิ่นช่วยเหลือเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทอง
แม่น ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
อย่าเจ็บอย่าจนเนาะขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองพี่น้อง
สะผ่อนกะบ่มีอิหยังสิตอบแทนเนาะก็มีแต่คำอวยพรนี่แหละขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ให้มาส่ำใดก็ไหลกลับคืนไปเป็นล้านๆเท่าเนาะ ก็ดีใจหลายหั้นแหละเพราะว่าคำพ่อลุงเพิ่นบ่ซอย บ่ซอยอันส่งเงินมาให้ซื้อกระเบื้องปูเฮือนเนาะแล้วก็อันให้เงินเข้าประตูนี่ก็คือสิบ่ได้มีความคืบหน้าหยังเลยแหละปีนี้พ่อเนาะเพราะว่าเงินก็บ่มี
คือจักสียามใดเนาะจังสิได้ขึ้น เพิ่นก็ส่งเงินมาให้อยากให้บ่จอนกับสาวพรเพิ่น
แม่นเพิ่นก็อยากให้ขึ้นไวๆ
ขึ้นอยู่เฮือนใหม่เนาะอยากให้ขึ้นก่อนคลอดเพิ่นว่า
เพิ่นว่าอยากให้ขึ้นก่อนคลอดก็ดีใจแฮงแฮงก็บ่มีหยังตอบแทนก็มีแต่ว่าคำว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อลุงเอ้ย
อืม ขอบคุณขอบคุณลุงหลายๆเด้อลุง
เพิ่นก็ดีกับครอบครัวเฮาก็หลายหลายแล้วก็สะพรนำเนาะก็ดีใจหลายหลายที่พ่อลุงเพิ่นซอยนั่นแหละเพราะว่า
เพิ่นก็ดีกับครอบครัวเฮาหลายเนาะ
เฮาก็คำพ่อลุงเพิ่นบ่ซอยก็ จักยามใดจักปีใดสิได้ขึ้นเฮือนใหม่นะเพราะว่าเงิน YouTube ก็
แม่น
ยอดวิวก็คือที่เห็นนั่นแหละเดือนได้เดือนบ่สองเดือนได้ถือหนึ่งก็มีสองผัวเมียนี่ก็ได้เนาะก็คำว่าได้เดือนได้ก็บ่เกิน สองสามพัน บาทก็บ่จักอยาก อันเติมงอกเติมเงินก็เบิดเลยบัดนี้ผัดค่าใช้จ่ายเฮาอีก
แม่นซื้อของซอกของใช้ก็สิบ่พอเนาะ
ก็ แม่นหั้นแหละก็ดีใจแฮงหั้นแหละ คำเพิ่นบ่ซอยก็
ดีใจหลายๆ
จักปีใดจังสิได้เห็นขึ้นเฮือนใหม่หั้นแหละเนาะ บัดนี้ก็ สิไปเบิ่งซีเฮือนเนาะบ่าวจรเพิ่นซื้อมาทาเองให้บ่าวจรเพิ่นพาเลาะเบิ่งเนาะ
บ่จอนซื้อสีเฮือนมาทาเองเนาะพี่น้องถ้าสิจ้างสร้างก็บ่มีเงินจ้างเนาะ
แม่นเพราะว่า
ก็เลยซื้อมาทาเองพี่น้องก็ ทาทางกลางเว้นทางกลางคืนเนาะก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนพี่น้องยามมันบ่แล้วเนาะ
บางมื้อเพิ่นก็เที่ยงคืนบางมื้อก็ตีหนึ่งเพราะว่าทาเองเพิ่นทาได้สองสามมื้อเลยนี่ก็ได้เนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปสนุกกันเลยว่าสีที่บ่จอนซื้อมาทาสีเป็นแนวใดเนาะ
คนทาสีก็บ่ฮู้ว่าสิผ่านหรือบ่เนาะก็เฮาทาเองงามบ่งามก็อย่ามันเพราะว่าเฮาก็บ่มีเงินจ้างสร้างเพิ่นทาหั้นแหละเนาะอิหยังพอเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดเองหั้นแหละเนาะ
แม่น โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปสนุกกันเลย อันนี้ก็สิเป็นสีเฮือนของบ่จอนเนาะพี่น้องกับหัวเป็นสีหยังเนาะออกสีฟ้าพี่น้อง ฟ้ากับหัวฟ้าแบบใดเนาะ บ่จอนอยากได้ฟ้าเทาเนาะมันหักออกมาเป็นแบบนี้พี่น้อง กับสีนี้ก็งามอยู่เนาะไผก็ว่างามอยู่ ทาก็ยังทาบ่แล้วเนาะพี่น้องก็ ทาก็ใช้เวลา สองสามมื้อเนาะ บ่จอนก็ทายามกลางคืนก็ทาพี่น้องบ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะ ก็ยังบ่ทันเก็บสีเนาะพี่น้อง มื้อนี้ช่างเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะเพิ่น ขอโตไป เฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นเนาะเพิ่นว่า เขาเร่งอยากขึ้น ไวๆเนาะก็เลยเพิ่นก็เลยขอโตไปก่อน ปูกะโลก็ยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้อง ปูกะโลปูกระเบื้องก็ ยังบ่ทันแล้วในห้องก็ยังบ่ทันปูเนาะ ด้านข้างก็ยังบ่ทันแล้ว เพิ่นหาก็มาปูได้ สามมื้อเนาะพี่น้อง
สามมือสี่มือ
สามมื้อสี่มื้อบ่
แม่
เออ
แต่มือเพิ่นก็ กระเจ้าสิขึ้นอีกสองสามมือนี่เพิ่นก็เลยขอโตไปเฮ็ดให้เขาก่อน เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นเองเขาก็อีกสองสามมือนี่เป็นมืองามเขาสิขึ้นนะเพิ่นเลยแบบ
อืมเขาจะขึ้นให้มันทันเดือนสองเนาะ
เพิ่นเลยไปปูให้เขาก่อนแล้วจะมาปูให้เฮานะ
ก็เลยของเฮาก็เลยโจะไว้ก่อนติ
ไปอีก แต่ก็ บ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิมาก็น่าจะบ่เฮิงดอกเนาะ บ่เฮิงดอกเขาเดียวเพราะว่าเพิ่นก็ปู หลายคนแหละ
ในข้างในก็ทาแล้วเนาะพี่น้องก็ยังบ่ทันเก็บสีเนาะ ก็ยังบ่ได้ทาละเอียดปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่า ทาถูๆไถๆไปเนาะบ่จอนก็ทาเองพี่น้องก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ
สำนีก็เอาแล้วทาเอง
ส่ำนี้ก็พอใจเนาะพี่น้อง
อันนี้ทากลางคืนเพราะว่าย่านมื้อใดสร้างเพิ่นมาเห็นก็จะทากลางคืน
จ้าง
ข้างนอกสิเป็นทากลางเว้น
ถ้าจ้างสร้างเพิ่นก็บ่มีเงินจ้างเนาะก็เลยทาเอง ทาเองก็ดีแนวหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮามักบ่อนใดเฮาก็ทาใส่เนาะบ่อนใด
คำเขาทาเขาให้หมดละเอียดนะ
อืม บ่อนใดเฮาบ่มักบ่อนใดมันบ่พอสีก็ทาใส่ ลูกกงลูกแก้วก็ยังบ่ทันเสร็จซ้ำเนาะเดี๋ยวให้สร้างเพิ่นปูกระเบื้องแล้วก่อน จั่งสิมาเสร็จมาถูมาเก็บรายละเอียดเนาะ วงกบก็หากะทาแล้ววานนี่พี่น้อง ก็แห้งแล้วเนาะ ทาก็บ่ค่อยละเอียดปานใดวงกบก็ทา สามสี่รอบเนาะพี่น้องมันบ่อยากค่อยติดปานใดเนาะ เพราะมันไหม้มันแห้งมันหยัง ทาก็สีเข้ายาก วงกบก็แตกหมดแล้วพี่น้อง แตกร้าวหมดแล้ว วงกบสิเป็นสีขาว เฮือนบ่จรนี่มีแต่โทนสีฟ้าข้างนอกกับฟ้าข้างในกับฟ้าเนาะแต่ฟ้าคนละโทนกัน ข้างในมันสิเป็นฟ้าอ่อนๆ กระเบื้องเขาก็สิเป็นสีขาวเนาะ
เพราะว่า มันจะได้ตัดกับสีฟ้า
เออ
ก็เลย
สาพรเพิ่นก็มักสีขาว
สีขาวนี่นะ ในเฮือนนี่ก็สีนี่ก็แบบมัก <laughs> ก็เลยเลือกสีนี้
เป็นอะไรความรู้สึกดีใจบ่สิได้ขึ้นเฮือนใหม่
ดีใจแล้วเพราะว่าคำพอลุงเพิ่นบ่ให้ก็บ่ฮู้ว่าปีใดเนาะต้องใช้คำว่าปีใดเลยแหละเพราะว่า
แม่น <laughs> เพราะว่าเงินเฮาเงิน
คือว่าหั่นแหละ YouTube เฮาก็
YouTube เฮาก็บ่ได้หลายเนาะ
บ่ได้หลาย สองสามพัน แล้วเถื่อก็ สองสามพัน ก็แม่นสิว่าได้คู่เดือนสองผัวเมียก็ได้
บางเดือนก็บ่ได้
สองเดือนได้เทื่อหนึ่งก็มีจังได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณลุงอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ก็ดีใจแห้งแหละปีนี้ก็แสดงว่าแปลว่าได้ขึ้นเฮือน แต่หัดเดือนสองลาวนี่คือสิบ่ทันหรอกเนาะคือผู้ขึ้นเดือนสี่ลาว
มันสิเป็นเดือนสี่เนาะพี่น้อง
เดือนสี่ลาวก็อีกบ่เฮิงประมาณมีนาออกมานี่แหละ
ยังบ่ทันติดฟงติดฟ้าเนาะก็สิขึ้นอยู่ก่อนพี่น้อง ฟ้าก็จัก
ปีใด
ปีใดเนาะสิได้เข้าสิได้ติด สิปล่อยโล่งๆตรงนี้แหละพี่น้อง
ได้ถึงนี้ก็ดีเติบแล้ว
ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแห้งเนาะพี่น้อง สร้างปูกะโลก็เฮ็ดเปื้อนเบิดเนาะสีสิได้เก็บสีใหม่เบิดแถวนี้
เก็บ เขาเห็นแล้วเก็บใหม่
สีเฮาก็อย่างละถังเนาะข้างนอกถังหนึ่งข้างในถังหนึ่งก็เกือบบ่พอเนาะพี่น้อง ข้างนอกก็ยัง เก็บบ่ละเอียดสำเนาะสีเบิดก่อนข้างหลังก็ทารอบเดียวเนาะพี่น้องเพราะว่าสีมันเบิดก่อนถ้าสิ ถ้าสิทาสองรอบก็ สีมันบ่พอ
รถหรือที่ส่ง ใส่ลำไย
เสาเฮาก็ สิประมาณนี้เนาะทาสี อันนี้บ่จอนเก็บสีเลยเนาะ ก็ทาได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องก็บ่ค่อย งามปานใดบ่ค่อยเนียนปานใด ขันเป็นป้องเป็นป้องเนาะเอาสีขาวมาขัน มันจังตัดกัน
เออ
บ่อนแถวลูกแก้วสีมันบ่บ่พอเนาะบ่จอนก็เลยผสมสีมาเก็บมาหยังก็ บ่คือกันเนาะพี่น้องออกด่างๆเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นสีเบอร์ของมันเอง ทาไปคนละลายแล้วออกเป็นด่างๆเลย เป็นจุดไผจุดมันเลย ลูกแก้วกับแต้มเอาเองเนาะพี่น้องเพราะว่านี่ตอนโบกบ่จอนก็บ่ได้บอกเพิ่นเนาะบอกแต่ข้างนอกบอกบ่ทันก็เลยเอาสีมาแต้มเอาเองให้มันคือข้างนอกเนาะข้างในก็แต้มคือกันเนาะพี่น้องเพราะว่าข้างนอกข้างในก็อยากให้มันคือกันเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องสีเฮือนบ่จอนก็ข้างนอกข้างในแนมไกลๆก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องสีเฮือนก็เป็นอะไรพี่น้องบ่จอนทาสีผ่านอยู่บ่กับเบิ่งไกลๆกับพ่อใช้ได้เนาะพี่น้องพวกข้างนอกนี่บ่จอนสิทายามกลางคืนเนาะเก็บเอายามกลางคืนพวกบัวพวกหยังมันนี่บ่จอนทายามกลางคืนเนาะเก็บรายละเอียดเนาะเก็บยามกลางคืนข้างบนก็ทาบ่ทั่วซับเนาะพี่น้องซ่องลมก็เฮาบ่ได้ทาเนาะมันบ่มีบันไดปีนขึ้นก็เลยบ่ได้ทาระเบียงก็สีย่อยใส่เบิดเนาะผู้ใดให้สร้างเพิ่นเข้าประตูปูกะโลแล้วผู้ใดบ่จอจังสิได้เก็บทีเดียวเปื้อนเบิดสีได้ทาใหม่เบิดเลยเดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆเพื่อนว่าเป็นแบบใดแถวข้างนี่ก็ทาก็บ่ค่อยละเอียดปานใดพี่น้องอันนี้สีบ่ค่อยพอเนาะเลยด่างๆพี่น้องทาก็บ่คักปานใดเนาะทางข้างนี่กับทางหลังสีบ่อยากพอปานใดทามันเลยออกด่างๆไม้ประตูบังกบเฮาก็ล้าวเบิดพี่น้องมันถึกแดดเนาะมันหลายปีจักปีแล้วเฮาซื้อมาใส่
สองปีเอง
สองปี
ไม่เป็นบ่ถือก็เป็น
เออเพราะว่าฝั่งนี้มันถึกแดดเนาะมันเลยแตกร้าวไปเลยทาสีก็บ่อยากเข้าปานใดด้านหลังแห้งบ่ละเอียดพี่น้องสีบ่พอเนาะบ่จอนทารอบเดียวปัดหน้าปัดในก็อยากเกาะเพื่อนไฟออกมาเนาะเพื่อนไฟยังบ่มีก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็กินเฮือนเก่าไปก่อนเนาะ
แตกลายเบิดเลย
บัดหน้าบัดในมีเงินก็สิก่อออกมาจากสามเสาเนาะมาเฮ็ด ขี้เตาไฟดังไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ทาสีก็สองคนเนาะพี่น้องสาวพรเพิ่นก็ซอยทานำ ถ้าผู้เดียวนะโอ้ เพื่อสิแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาทามันก็บ่ยากปานใดเนาะพี่น้องเพราะเฮาเอาลูกไส้ลูกกิ้งเนาะถูขึ้นถูลงเนาะมันก็ แล้วไว้มันยากตอนเฮาเก็บสีเนาะพี่น้องสิซ่าเนาะ ตอนเฮาทาลูกกิ้งลูกหยังมัน ก็สิไวแน่ ซ่าตอนเวลาเฮามาเก็บสีสีมันย่อยมันหยัง มันสิเสียเวลานำตัวนั้นเนาะนำเก็บสี นี่ก็โลกับเพิ่นยังบ่ทันความสะอาดเนาะ เพิ่นปูแล้วเพิ่นจังสิทำความสะอาดทีหลัง ยาแนวเฮาก็ยังบ่ทันใส่เนาะ บัดปูก็โลใส่แล้วบัดกว้างขนาดเนาะในเฮือนโล่งเลยพี่น้อง ขอบข้างเพิ่นก็ยังบ่ทันใส่เนาะบัดเพิ่นปู ปูพื้นแล้วเพิ่นจังสิมาใส่มาติด นี่ก็สิเป็นกระเบื้องเฮา กระเบื้องก็สีขาวเนาะบ่ฮู้ว่ายังเหลือจักกล่องกระเบื้อง นี่สิเป็นกระเบื้องปู คันไดเนาะนี่สิเป็นลายหินอ่อนพี่น้อง
กันลื่น
อันนี้สิเป็นคิ้วขอบเนาะคิ้วขอบติด กระเบื้อง อันนี้สิเป็นติด บันไดเนาะนี่ ติดบันได ขอบสีดำกับสีขาว รอบๆเพื่อนบ่จอนก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพื่อนก็ยังบ่ทันแล้วสมบูรณ์ปานใดเนาะพี่น้องบ่จอนก็อยากขึ้นอยู่ไวๆเนาะ จึงได้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่จอนตลอดมาเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณลุง ทางมหาสารคามเนาะที่ช่วยเหลือบ่จอนกับสาวพรจังใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเนาะขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง